40 จังหวัดรับฝน อุตุประกาศแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก 5 จังหวัดรับมือวันนี้ 29 มิถุนายน 2564 พร้อมติดตามเส้นทางฝน 29 มิถุนายน ถึง 4 กรกฎาคม 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเที่ยงของวันอังคารที่ 29 มิถุนายน 2564 เป็นไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ เมื่อเช้านี้จนถึงตอนเที่ยงณขณะนี้ ได้มีฝนตกฟ้าคะนอง บริเวณภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางทางตอนบน รวมถึงนะครับบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออก ทั้งตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่างกันไหม รวมถึงบริเวณภาคใต้ตามที่แอดมินได้ประกาศแจ้งเตือนเมื่อวานนี้นะครับ โดยกลุ่มฝนเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนมาก จะเคลื่อนที่นะครับจากทิศตะวันตกมาที่บริเวณทิศตะวันออก โดยเริ่มนะครับที่บริเวณภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน รวมถึงนะครับภาคอีสานด้านตะวันตก โดยกลุ่มฝนส่วนมากนะครับมีกำลังอ่อนกว่าที่คาดการณ์นะครับทำให้นะครับยิ่งมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนลดลง รวมถึงปริมาณของการตกลดลงนะครับ เมื่อวานนี้กลุ่มฝนตกได้ ถึงแค่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันตกแค่ในบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ ไม่ถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออก ทั้งตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับ แต่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านตะวันออกนะครับ ทางด้านตอนบน ก็มีฝนตกฟ้าคะนองข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เมื่อคืนนี้ และบริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้ว บริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝน ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และนะครับจากการคาดการณ์ปริมาณฝนในวันนี้ จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ กลุ่มฝนนะครับจะเน้นบริเวณภาคเหนือตอนบน รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนนะครับ ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ ปริมาณฝนและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงอย่างชัดเจนนะครับในวันนี้ โดยนะครับฝนมากที่สุดของวันนี้ ยกให้ที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน รวมถึงนะครับอาจจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ฝน 60% ของพื้นที่เลยนะครับ รองลงมานะครับที่บริเวณภาคเหนือ ฝน 40% ของพื้นที่ ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝน 40% ของพื้นที่นะครับ ส่วนภาคตะวันออกนะครับ ฝนน้อยที่สุดของประเทศนะครับอยู่ที่ 30% ของพื้นที่ของวันนี้ และนะครับจากการคาดการณ์ พยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา โดยนะครับปริมาณฝนและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเริ่มลดลงในทุกภาคนะครับ โดยเฉพาะนะครับทางตอนล่างๆของภาค ทั้งบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก แต่ยังคงจะพอมีตกนะครับ ที่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยจะเน้นนะครับที่บริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับในระยะนี้ ส่วนจะมีพื้นที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ และในวันนี้นะครับล่าสุดเวลาประมาณ 6 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันอังคารที่ 29 มิถุนายน 2564 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันอังคาร จนถึง 6 นาฬิกาของวันพุธนะครับ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก บริเวณพื้นที่สีเหลือง เน้นหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนม ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยา วันอังคารที่ 29 มิถุนายน 2564 โดยนะครับในวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมบริเวณประเทศลาวและเวียดนามทางตอนบน ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้นะครับจะทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนนะครับมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และทะเลอ่าวไทย ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้นะครับจะทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบน จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ในวันนี้นะครับฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้น บริเวณภาคเหนือทางตอนบนนะครับ โดยฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ 40% ของพื้นที่ อาจจะมีที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ จะเน้นอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 32 จนถึง 37 องศาเซลเซียสได้เลยนะครับในบางพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น 60% ของพื้นที่ รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จะเน้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนนะครับ อาจจะมีที่หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนม จะเน้นอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอาจจะแต่ที่ 32 จนถึง 37 องศาเซลเซียสได้เลยนะคะในบางพื้นที่ ความชื้นถูกพัดนำเข้ามาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคกลางในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเริ่มลดลงนะครับเหลือ 40% ของพื้นที่ อาจจะมีที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสงคราม จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ อากาศจะร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอาจจะแตะที่ 35 จนถึง 39 องศาเซลเซียสได้เลยนะคะในบางพื้นที่ ความชื้นถูกพัดนำเข้ามาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะลดลงนะครับเหลือ 40% ของพื้นที่ อาจจะมีตกได้ในบางเขตบางพื้นที่ จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ โดยจะเน้นอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอาจจะแตะที่ 33 จนถึง 39 องศาเซลเซียสได้เลยนะคะในบางเขตบางพื้นที่ ความชื้นถูกพัดนำเข้ามาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะลดลงนะครับเหลือ 30% ของพื้นที่ อาจจะมีตกที่นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด โดยนะครับ ความชื้นถูกพัดนำเข้ามาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนนะครับในด้านของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ อาจจะมีที่พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ความชื้นถูกพัดนำเข้ามาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามัน ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้นนะครับ 60% ของพื้นที่ รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ 29 มิถุนายน จนถึง 4 กรกฎาคม 2564 คาดหมายลักษณะอากาศ หย่อมความกดอากาศต่ำ ยังคงปกคลุมบริเวณประเทศลาวและเวียดนามทางตอนบน ทำให้บริเวณภาคเหนือ รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนนะครับ จะเน้นทางตอนบนของภาค มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทย รวมถึงทะเลอ่าวไทยจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับ ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ จะทำให้บริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้มีฝนลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรตลอดช่วง พยากรณ์อากาศภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ตลอดช่วง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ พยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 29-30 มิถุนายน 2564 ฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง หลังจากนั้น 1-4 กรกฎาคม 2564 ฝนฟ้าคะนองจะลดลงเหลือ 30-40% ของพื้นที่จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ พยากรณ์อากาศภาคกลาง 29 มิถุนายน ถึง 4 กรกฎาคม 2564 ฝนฟ้าคะนองจะลดลงนะครับเหลือ 20-30% ของพื้นที่จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ พยากรณ์อากาศภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 20-40% ของพื้นที่ตลอดช่วง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 30-40% ของพื้นที่ตลอดช่วงทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตก 29 มิถุนายนถึง 4 กรกฎาคม 2564 ฝนฟ้าคะนอง 30-60% ของพื้นที่ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้พยากรณ์อากาศกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง 10-30% ของพื้นที่ตลอดช่วงจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่าโดยเริ่มนะครับตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกา 29 มิถุนายน 2564 โดยกลุ่มฝนเวลาประมาณ 12 นาฬิกานะครับจะเน้นบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกตั้งแต่บริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่าง และนะครับกลุ่มเมฆจะเริ่มเข้ามาที่บริเวณภาคเหนือตอนบนรวมถึงภาคอีสานทางตอนบนนะครับ ต่อไป 15 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนนะครับจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้นะครับตั้งแต่ใต้ตอนบนจนถึงใต้ตอนล่างและบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานทางตอนบนนะครับ 18 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนก็ยังมีนะครับบริเวณภาคใต้และบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานทางตอนบน 21 นาฬิกากลุ่มฝนก็จะค่อยๆลดลงนะครับบริเวณประเทศไทยต่อไปเที่ยงคืนคืนของวันที่ 29 ต่อคืนของวันที่ 30 มิถุนายน 2564 กลุ่มฝนก็จะลดลงนะครับบริเวณประเทศไทยต่อไปนะครับจะเป็นการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา 24 ชั่วโมงข้างหน้าโดยกลุ่มฝนในวันนี้นะครับจะเน้นบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานทางตอนบน รวมถึงนะครับ บริเวณภาคใต้โดยจะเน้นภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับนอกนั้นปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงนะครับในวันนี้
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ